สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Swordsman Awakening เดชคัมภีร์เทวดา เกมนี้จะเป็นเกมมือถือแนว Turn-Based นะครับ ก็เป็นการจัดทีมตัวละครไปต่อสู้นั่นเองนะครับ ใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ตัวเกมเปิด Open Beta บน store ไทยเรียบร้อยก็มาพร้อมกับภาษาไทยแล้วก็มีเสียงพากย์ภาษาไทยด้วยนะครับผมเอาล่ะ เราไปดูบรรยากาศดีกว่านะครับ ก็นะตอนนี้ตัวเกมจะมีทั้งหมด 5 เซิร์ฟแล้วนะครับผมอ่ะโอเค กดเริ่มเกมเข้าไปเลย มาครับผมนี่ ในส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าเมนูหลักของตัวเกมนะครับผมตามนี้นะครับ ทีนี้ก็ การเล่นต่างๆเนี่ยตัวเกมมันจะมีการสอนอยู่นะครับตอนเข้ามานะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบการต่อสู้กันดีกว่านะครับ กดเข้ามาตรงนี้ครับฝึกฝนนะครับผมมันจะมีด่านให้เราเข้าไปนะครับ ก็จะมีด่านที่แบบไปสู้ตามด่านแล้วก็มีให้แบบไปท้าดวลด้วยนะครับ ตรงท้าดวลนี้ก็คือแบบว่า ไปหาเนี่ยทองแดงได้นะครับ เป็นเงินตรงนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวต่อไปมันก็จะมีแบบปลดล็อกในส่วนอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับผมอ่ะมาตรงด่านนี้ครับผมตอนนี้ผมผ่านมาที่ตอนที่ 4 แล้วนะครับ แต่ว่าผมยังเล่นไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับแบบว่าต่อสู้ยังสู้ไม่ได้นะครับ ในส่วนของตอนที่ 4 นะต้องไปทำการอัปเกรดตัวละครให้มันเพิ่มเติมขึ้นมาก่อนนะครับยังไงก็เดี๋ยวมาที่ตอนที่ 3 ก่อนแล้วกันนะครับมาดูด่าน3-3 แล้วกันนะครับผมในส่วนของการต่อสู้เนี่ยสมมุติว่าด่านที่เราผ่านมาแล้วนะครับ เราสามารถที่จะทำการเคลียร์ด่านได้นะครับ ก็คือเคลียร์แบบ 1 ครั้ง หรือว่าเคลียร์แบบ 10 ครั้งนะครับ ในส่วนของการเคลียร์ 10 ครั้งเนี่ยจะต้องใช้ VIP นะครับผมเปิดฟังก์ชัน VIP 3 นะครับถึงจะสามารถที่จะแบบเคลียร์ 10 ครั้งได้ แต่ว่าเคลียร์ 1 ครั้งเนี่ยเราสามารถเคลียร์ได้นะเนี่ยอย่างนี้ครับเราก็จะได้ของมาเลยแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศการต่อสู้ครับผม รูปแบบการต่อสู้ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากครับผมแค่กดแบบว่า auto มันก็จะต่อสู้ให้แล้วนะครับ ตัวเกมมันเป็นรูปแบบ auto อยู่แล้วนะครับผม ใช้ skill อะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากจะกดเองก็ได้นะ แต่ว่าแนะนำว่าให้กด auto แหละดีสุดนะครับผมเนี่ยมันจะมีเร่งความเร็วด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือให้มันต่อสู้แบบช้าๆให้ดูก่อนนะครับรูปแบบการต่อสู้จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็สลับการต่อสู้เป็นแบบ turn-based นั่นเองนะครับภาพเกมก็อย่างที่เห็นนะครับผมกราฟิกก็ถือว่า ดีในระดับหนึ่งนะครับสำหรับเกมที่ภาพเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ฮะเห็นไหมการต่อสู้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ จัดไปอ่ะสู้แบบเร็วๆเลยแล้วกัน 1.5 นะครับแล้วก็สูงสุดก็คือ 2.0 นะครับผม ความเร็วในการต่อสู้นะ นี่ จืบจืบนี่ฮะ
ช่องโหว่อยู่ที่นั่น
ประมาณนี้ นี่
บุปผามีใจ
จัดไป
ดังน้ำไร้ไม่ไหล
เห็นไหมฮะเสียงพากย์ภาษาไทยด้วยนะครับผม อีกนิดเดียวโอเคสวยงามครับ เรียบร้อยนี่ ผ่านด่านก็เนี่ยครับมันจะมีรูปแบบดาวแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีบอกเลยว่าเราจะได้3ดาวมา ด้วยรูปแบบยังไงนะครับประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ได้ของมาได้ EXP มาประมาณนั้นเองนะครับผมนี่คือในส่วนของรูปแบบการต่อสู้นะครับแล้วก็เวลาที่เราต่อสู้ครบในด่านนั้นๆแล้วนะครับก็จะมีของรางวัลให้เรากดรับตรงนี้นะครับผมการสะสมนะครับตำลึงตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไปเปิดกาชาได้นะครับผมสะสมไปเรื่อยนะครับเวลาเราผ่านด่านไปนะครับเราก็จะได้ตรงนี้แหละนะครับผมเนี่ยอะไรพวกนี้นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเลเวลเราแบบว่า ไม่ถึงตามที่ตัวเกมมากำหนดเวลาแบบมันจะปลดล็อกไปถึงด่านนั้นๆอะไรเงี้ยนะครับเราก็มาที่เส้นทางการฝึกฝนได้นะเพื่อที่จะทำการแบบว่าเก็บเลเวลเพิ่มเติมได้นะครับอ่ะกดเข้ามานี้จัดไปลองดูซิว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ โอเคเริ่มต่อสู้เลยนี่จัดไปครับ เดี๋ยวเราก็จะแบบว่าเอาตัวละครลงได้เพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับก็รอให้แบบเลเวลมันอัพไปกว่านี้ก่อนนะฮะ จัดไปครับสู้ได้อยู่สู้ได้อยู่ นี่ นี่นี่โอเคจัดไป โอ้โดนหนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย จัดไปพี่ นี่ ตูมเฮ้ยตัวนี้ถึกใช้ได้เลยเนี่ย
ช่องโหว่อยู่ที่นั่น
ตูม ยังไม่ตายครับอีกหนึ่งดอก
ภูผามีใจ สายน้ำไร้ไมตรี
ตูมเรียบร้อยครับผมนี่ นี่ครับชนะแล้วโอเคได้ของมาด้วย นี่ครับผ่านด่านไปเรื่อยเห็นไหมฮะ นี่กดรับของรางวัลได้นะครับนี่ฮะทองเราจะได้ตรงนี้ครับผมแล้วก็ได้เศษชิ้นส่วนของตัวละครมาด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับนี่คือรูปแบบการต่อสู้ของตัวเกมนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะ ก็ท้าดวลอยากไปท้าก็ไปท้าได้เลยนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีปลดล็อกเพิ่มเติมมานะครับผมโอเคทีนี้ก็เรามาดูในส่วนของเมนูตัวเกมกันหน่อยนะครับผมเมนูตัวเกมก็มีหลากหลายเลยนะครับนี่กิจกรรม7วันนะครับมาดูหน่อยครับผม กดรับได้ครับวันนี้จัดไปนี่มีของมาแจกนะครับก็อย่าลืมเข้ามาดูแล้วกันอะไรที่มันเป็นแบบแดงๆอะไรอย่างเงี้ยลองกดเข้าไปดูนะครับผมบางทีมันมีแจกของนะครับ แล้วก็เนี่ยรางวัลล็อกอินอะไรพวกนี้นะครับอย่าลืมเข้ามากดรับให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมมาดูเมนูด้านล่างนะผมมาดูตรงนี้ครับก็ การพัฒนาก็คือกดเข้ามาดูที่ตัวละครของเรานะครับผมนี่ลองดูนะครับกดติ๊กเข้าไปตรงนี้ครับเราสามารถที่จะทำการแบบว่า เพิ่มเลเวลนะครับหรือว่าฝึกจิตตรงนี้ได้นะครับผมเนี่ยกดใส่ไป ค่อยๆเพิ่มทีละนิดทีละนิดนะครับก็คือถ้าฝึกจิตตรงนี้ให้มันเต็มเมื่อไหร่เนี่ยนะครับมันก็จะสามารถที่จะแบบเพิ่มดาวได้นะครับผมอันนี้คือตัวละครตัวหลักนะครับเนี่ยฝึกวิชานะครับถ้าเกิดว่าเราแบบ ฝึกจนเต็มแล้วอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะสามารถที่จะแบบทะลวงตัวละครได้เดี๋ยวผมทะลวงให้ดูนะครับมันจะมีตัวที่สามารถทะลวงได้อยู่ นี่ตัวนี้ครับผมทะลวงได้ไหมฮะอันนี้คือแบบฝึกครบแล้วนะครับสะสมครบมาแล้วนะครับก็กดทะลวงได้เลย นี่ฮะ นี่จากสีเขียวก็จะเป็นสี ฟ้าแบบนี้นะครับผมเรียบร้อยเห็นไหม ทีนี้ก็ใส่ไปนะครับฝึกเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีของตรงนี้นะครับจะหาได้จากไหนก็กดเข้ามานะครับแล้วก็กดบวกดูนะครับเนี่ยมันจะมีบอกเลยว่าให้เราไปเคลียร์ตามด่านนี้นะอะไรเงี้ยเราก็ลองกดเคลียร์ดูได้นะครับนี่มันจะมีบอกว่าตอนนี้เรามีของเท่านี้นะเนี่ยกดไปเห็นไหมฮะมันจะมีเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่า ตอนนี้ energy ผมจะหมดแล้วนะครับผมให้ดูประมาณนี้คร่าวๆนะครับแล้วก็ไอเทมต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะแบบกดติดตั้งทั้งหมดโดยอัตโนมัติได้เลยนะครับผมหรือว่าตัวละครพวกนี้นะครับสามารถอัพเลเวลได้ถ้าเกิดว่าเรามีของให้อัพนะครับผมอัพเลเวลด่วนอัพอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้นนะครับเนี่ยฝึกวิชาปุ๊บนี่อันนี้ก็ทะลวงได้แล้วเนี่ย ชืบจัดไปฮะทะลวงเลยนี่ มันก็จะได้เก่งๆขึ้นนะครับเวลาที่เราไปต่อสู้ด่านอื่นๆนะครับเราจะได้สู้กับเขาได้นะครับผม กดเข้ามาดู อันนี้ก็ทะลวงได้เอายางยังทะลวงไม่ได้ นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จัดด่านก็กดเข้ามาดูครับนี่เราสามารถจัดทีมได้เลยนะครับสลับสับเปลี่ยนตัวละครได้นะครับว่าให้ มันยืนตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมมันจะมีแบบว่าเปอร์เซ็นต์อยู่นะเวลายืนนะครับเห็นไหมเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับยืนตรงไหนอะไรเงี้ยเห็นไหมฮะค่าการโจมตีเพิ่มขึ้นการป้องกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันจะมีบอกหมดเลยนะฮะก็อย่าลืมบันทึกด้วยเวลาจัดนะครับประมาณนี้นะจริงๆตัวเกมมันก็จะสอนอยู่แหละนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการฝึกยุทธต่างๆนะครับก็พวก skill อะไรนั่นแหละนะครับผมมันจะมีให้เราฝึกนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการผูกมิตรนะครับผมเนี่ยมอบของขวัญอะไรให้เขานะครับนี่นะสมมุติมอบอย่างนี้ฮะแล้วเราก็จะได้แบบว่าค่าผูกมิตรขึ้นมานะครับประมาณนี้ ดูกระเป๋าหน่อยในกระเป๋าเรามีอะไรอย่างนี้ฮะลองกดดูครับผมเปิดดูของได้นะครับเป็นเศษชิ้นส่วนของตัวละครนะครับสะสมไปเรื่อยครับ พอเรามีในระดับหนึ่งก็สามารถที่จะมาเปิดได้นะครับผมนี่วัสดุต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เลยดีกว่าครับผมกดเข้ามาครับระบบในส่วนของการเปิดกาชานั่นเองนะครับก็จะมีให้เปิดฟรีด้วยนะอันนี้เปิดแบบธรรมดานะครับผม ก็จะมีโอกาสได้ตัวละครเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวละครแบบกากๆนะครับผมนี่ซื้อไปนี่ครับ นี่เปิดปึ๊บ ได้แต่ของอะไรไม่รู้นี่ตัวละครมาแล้วครับก็แค่ดาวเดียวเห็นไหมฮะประมาณนั้นนะครับผม ชึบโอเคเรียบร้อยครับหมดแล้วทีนี้ถ้าเราจะมาเปิดตรงนี้ครับผมลองเปิดดูครับมันจะมีลดครึ่งราคานะครับถ้าเปิดแบบ10ครั้งนะครับใช้เพชรทั้งหมด 2,700 นะครับแต่ถ้าเปิด1ครั้งนะตอนนี้ก็คือ ลดครึ่งราคาครับเหลือ150นะครับมาลองดูแล้วกัน นะจัดไป ปึ๊บ บุ่มเย่อุ้ย3ดาวเลยว่ะเข้าท่านะเนี่ย ไม่ธรรมดาครับได้ตัว3ดาวมาเฉย โอเคครับครั้งแรกนะลดครึ่งราคาส่วนครั้งต่อไปเนี่ยจะ300แล้วนะครับผมลองเปิดอีกสักครั้งแล้วกันนะครับจัดไปฮะ ฟึบโอ้โหได้แค่เศษชิ้นส่วนเมื่อกี้แสดงว่า ผมนี่แบบโชคดีแล้วเนี่ยอ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะโอเคอันนี้2ดาวแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับเปิดให้ดูแบบคร่าวๆนะครับผม ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นภารกิจครับให้เรามากดรับของรางวัลได้นะครับผมนี่ level up ด้วย มันจะมีอะไรมา
เตาหลอมภายในวัดม้าขาวลั่วหยาง
ฟังก์ชัน นี่ครับ
บรรจุยา EXP ไว้เป็นจำนวนมาก
ปลดล็อกแล้วครับเตาหลอมนะครับผมลองดูครับเตาหลอมฝึกฝน
รอเข้าเตาหลอมฝึกฝนจะได้รับยา EXP จำนวนมาก
โอเค ลองดูฮะอันนี้เป็นแบบมาหาของนะครับเนี่ยของแบบว่าตรงนี้ครับยา EXP อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มียา EXP ต้นพวกนี้นะครับผมเข้ามาแบบจัดการไปต่อสู้อ่ะลองดูแล้วกัน จัดทีมด่วนได้นะครับนี่เห็นไหมมาจัดทีมลงให้เราจัดไปฮะลองดูครับผม ลุย ชึบ นี่ลุยเลย บูมบูมบูมโอ้อันนี้ไม่ได้ไปต่อสู้แบบกับ monster นี่หว่า มันแบบไม่มาแบบจัดการกับตรงนี้นะครับผม โอ้กว่าเตาหลอมมันจะแบบ ไอ้นี่นะ ดูดิ หลอด5หลอดเลยนะครับ
ช่องโหว่อยู่ที่นั่น
โอ้มันจะมีเป็นรอบด้วยนะคิดว่าไม่น่ารอดครับผม เตาหลอมไม่น่าจะแบบ พังได้นะฮะเนี่ยมันจะมีทั้งหมด5รอบนะครับ แต่ว่าเราก็มีของ drop ออกมานะ โอ้รอบที่4แล้ว โอเค
บุปผามีใจ สายน้ำไร้ไมตรี
บุปผาในใจ นี่ โอเค เดี๋ยวรอบสุดท้ายแล้วฮะ นี่ครับผม ได้แค่แบบ2หลอดอย่างมาก <laughs> ก็ถ้าเกิดจะเข้ามาตรงนี้ก็คือแบบเอาให้แบบเลเวลมันเยอะๆหน่อยนะครับตัวละครมาแบบโอเคโอเคหน่อยละกันนะครับค่อยเข้ามาก็ได้นะประมาณนี้นะครับผมโอเคนะ นะครับอันนี้เหมือนจะได้อะไรอีกหรือเปล่าอ๋อไม่มีอ๋อตรงนี้กดรับ จัดไปครับผมโอเคเรียบร้อย ประมาณนี้ครับก็กดเข้ามาดูตรงนี้หน่อยซองจดหมายนี่มีของมาแจกครับผมอย่าลืมเข้ามารับด้วยนะครับ นี่ตัวเกมมันมีแจกของด้วยนะ เดี๋ยวดูตัวละครหน่อยเมื่อกี้ที่ได้มา เอ้า3ดาวเมื่อกี้ที่ได้มาอ๋อนี่ไงโอ้นึกว่าไม่ได้นะครับผมมาเพิ่ม จัดไปครับเพิ่ม EXP ครับผมเพิ่มความสามารถนะแล้วก็มาดูครับผมนี่ สามารถที่จะแบบว่า ทำการทะลวงได้ด้วยนะครับผมจัดไป นี่ความสามารถก็เพิ่มขึ้นนะฮะนี่ครับผม3ดาวด้วยตัวนี้นะครับ ฝึกวิชาโอเคจัดไปฮะยังมีเมนูอื่นๆอีกนะที่มันยังไม่ได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็ยังไงลองเล่นดูแล้วกันนะครับวันนี้ผมมาเล่นให้ดูแบบแค่คร่าวๆนะครับก็มาแนะนำนั่นเองนะครับผมว่าตัวเกมมันเปิดมาให้เล่นและอะไรประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ลองเล่นดูกันเองก็แล้วกันนะครับ เฮ้ย เอาตัวนี้ลง เอาลงไม่ได้เหรอวะ ช่างมันนะครับผมอ่ะก็เอาเป็นว่าตัวเกมคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับใครสนใจก็ลองโหลดไปดูนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับผมเวลาไปท้าดวลก็เนี่ยมันจะมี quest หลักแบบนี้ครับผมเนี่ยกดเข้าไปนะฮะก็ไปต่อสู้ได้เลยนะครับตามด่านๆนั้นๆนั่นแหละนะครับผมอ่ะโอเคไปละสวัสดีทุกคนครับผม